รักแท้เมืองสุรินทร์ส่วนดอนกร่างนั้นชื่อจริงว่าทศกล่อมกุมพันธ์อายุ 19 ปีเป็นชาวอำเภอแสวงหาจังหวัดอ่างทองชกมวยมาแล้ว 32 ครั้งชนะ 25 ครั้งแพ้ 7 ครั้งและครั้งสุดท้ายแพ้คะแนนพญาน้อยศักดิ์สราวุธที่เวทีมวยสำโรงผู้จัดการและหัวหน้าคณะคือคุณวิเชียรแก้วนพรัตน์และผู้ฝึกสอนคือคุณสมศักดิ์วังสิงห์ค่ะคู่นี้ถ้าชนะน็อกกันอีกบริษัทปูนซีเมนต์ไทยจำกัดก็มอบรางวัลให้อีก 1,500 บาทนอกเหนือจากค่าตัวนะคะ
ครับมาชมกันต่อในคู่ต่อไปนะครับศรีณรงค์เมืองสุรินทร์ฝ่ายแดงน้ำหนัก118 ปอนด์ กับดอนกร่างศิษย์บวรน้ำหนักเท่ากัน118 ปอนด์กรรมการผู้ตัดสินบนเวทีกรรมการอารามพลเสน กรรมการให้คะแนน2ท่านกรรมการโสพลบัวลอยและกรรมการสมบัติทองล้วนนะครับ เป็นมวยถนัดซ้ายกาดเอาขวาออกด้วยกันทั้งคู่ ดอนกร่างพยายามถีบขวาเข้าที่ต้นขาเตะซ้ายเบาๆ ศรีณรงค์ก็ถีบขวายันไว้ก่อน ดอนกร่างก็ถีบขวาศรีณรงค์ก็เตะขวาเฉียดไป ดอนกร่างเตะขวาพับใน ศรีณรงค์ถีบขวายันไว้ที่หน้าอก ศรีณรงค์ถีบขวายันไว้ที่หน้าอก ศรีณรงค์เมืองสุรินทร์นะครับดอนกร่างศิษย์บวรฝ่ายน้ำเงิน ดอนกร่างพยายามยับขวาเข้าที่หน้า และสำหรับท่านผู้ชมที่โทรศัพท์มาถามผลการชกระหว่างภาสวรพิชิตศึกกับเทวาเกียรติธวัชชัยนั้นนะครับ เทวาเกียรติธวัชชัยเป็นฝ่ายชนะเทคนิคน็อกเอาท์ ชนะแตกนะครับในยกที่ 5 ยกสุดท้าย ศรีณรงค์เตะขวาสูงที่ต้นแขน ศรีณรงค์พยายามถีบขวายันไว้ ดอนกร่างพยายามเตะขวาสกัดไว้ที่ต้นขา ดอนกร่างถีบยันไว้ก่อนถีบไว้ ศรีณรงค์เตะขวาเฉียดไป ในวันเสาร์หน้านะครับท่านผู้ชมครับเวทีมวยสำโรงจัดรายการพิเศษ ทวนทองลูกเดชาจะพบกับลายมังกรชนบทรุ่งโรจน์พร้อมคู่มวย ดาวรุ่งหลายคู่เลยทีเดียวนะครับวันเสาร์หน้า 27 ธันวาคมนี้ติดตามชมนะครับ ดอนกร่างเตะขวาเฉียดปลายคาง ถีบขวายันไว้อีกทีหนึ่ง ศรีณรงค์ก็เตะขวาบ้างดอนกร่างเตะซ้ายศรีณรงค์เตะขวา ดอนกร่างเขี่ยขวาเบาๆเข้าที่พับใน ศรีณรงค์ถีบขวายันที่หน้าอกหมดยกที่หนึ่ง
ขณะนี้เริ่มมีแล้วนะคะ ก็เลยให้เขาเปลี่ยนเกงให้เรียบร้อย แจ้งให้ท่านผู้ชมได้ทราบว่าในวันเสาร์หน้า 27 ธันวาคมเป็นการส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ มวยดังสำโรงจัดคู่มวยสนุกมากมายหลายต่อหลายคู่ด้วยกัน อย่างเช่น ลายมังกรชนบทรุ่งโรจน์จะพบกับทวนทองลูกเดชา แหลมเพชรลูกบ้านบ่อจะพบกับสุกเกษมลูกอาทิตย์ เพชรพยาววัฒนชัยพบกับกัมปนาสอเพลินจิต และมังกรดำสิทธิ์ช่างพบกับวัฒนศักดิ์เมืองสุรินทร์ค่ะ
มาชมกันต่อในยกที่2นะครับศรีณรงค์เมืองสุรินทร์ฝ่ายแดงกับดอนกร่างศิษย์บวรฝ่ายน้ำเงิน เป็นมวยถนัดซ้ายการเอาขาออกด้วยกันทั้งคู่ ศรีณรงค์ถีบขวาดอนกร่างก็เตะซ้ายเข้าที่พับนอก ศรีณรงค์พยายามเตะขวาพับในดอนกร่างก็เตะซ้ายพับนอกศรีณรงค์พยายามจะเตะซ้ายพับนอกนะครับ ศรีณรงค์พยายามถีบขวายันไว้ ศรีณรงค์พยายามเตะซ้ายพับใน ถีบขวายันไว้ที่หน้าอก ศรีณรงค์พยายามเตะขวากาดไว้ก่อน ศรีณรงค์พยายามถีบซ้ายถีบขวายันไว้นะครับ ดอนกร่างเตะซ้าย ศรีณรงค์ก็เตะซ้ายโต้ตอบกันไปบ้าง ดอนกร่างเตะซ้ายพับนอก ดอนกร่างเตะซ้ายติดที่เข่าของศรีณรงค์ จดจ้องกันอยู่กลางเวทีนะครับศรีณรงค์ขยับจะเตะดอนกร่างถอยออกมาดอนกร่างเข้าไปหาไม่ถึง ศรีณรงค์ถีบขวาดอนกร่างพยายามต่อยซ้ายเข้าที่หน้าผาก ศรีณรงค์พยายามเตะซ้าย ศรีณรงค์ถีบขวายันไว้ ศรีณรงค์เตะขวาเฉียดไป ดอนกร่างถีบขวายันไว้ที่ต้นขา ดอนกร่างเตะซ้ายพับนอกศรีณรงค์เตะขวาลำตัว ศรีณรงค์พยายามถีบขวายันไว้ที่หน้าอก ยังแลกอาวุธวงนอกกันประปรายนะครับ ดอนกลางพยายามเดินเข้าหาเตะซ้ายพับนอก ศรีณรงค์พยายามโยนเข่าซ้ายยังไม่ถนัด ถีบขวายันไว้ที่หน้าอก ดอนกลางพยายามเตะซ้ายเตะซ้ายลำตัว หมดยกที่สอง
หมดยกที่สอง ยกที่สามของมวยคู่ที่แปด
ลองเชิญกันมา2 ยกแล้วนะครับมาดูกันในยกที่3ระหว่างศรีณรงค์เมืองสุรินทร์ฝ่ายแดงกับดอนกลางเดชศิษย์บวรนะครับฝ่ายน้ำเงิน ดอนกลางขยับแยบขวาเข้าที่หน้า ขณะที่ศรีณรงค์พยายามจะเตะซ้ายเฉียดเตะขวาเฉียดไป ดอนกลางเตะซ้ายถูกศรีณรงค์ดักจังหวะเตะขวา ศรีณรงค์เตะซ้ายบ้างดอนกลางขยับเข้าหาอีกแล้ว ศรีณรงค์ถีบขวาดอนกลางพยายามแยบขวา ดอนกลางเดินเข้าหานะครับตอนนี้ดอนกลางเตะขวา ดอนกลางพยายาม เตะซ้ายแล้วเข้าประกบเข่าในถูกศรีณรงค์ผลักออกไป ศรีณรงค์เตะขวาเฉียดไป ศรีณรงค์เตะซ้ายพับนอก ดอนกลางเตะซ้ายพยายามต่อยซ้ายเข้าที่หน้า ศรีณรงค์เตะซ้ายไม่ถึงดอนกลางเตะซ้ายติดที่เข่าพยายามต่อยซ้ายไม่ถึงนะครับ ศรีณรงค์ถีบขวายันไว้ ศรีณรงค์ถีบขวา ศรีณรงค์ถีบขวาเข้าที่หน้าอก ดอนกลางถึงกับกระเด็นไปเลยทีเดียว ดอนกลางขยับเข้าหาอยู่ตลอดนะครับ ดอนกลางถีบซ้ายบ้าง ศรีณรงค์ถีบขวาเข้าที่หน้าท้อง ศรีณรงค์ถีบขวาเตะขวาที่ลำตัว ดอนกลางเตะซ้ายศรีณรงค์โยนเข่าขวาติดที่โคนขา ศรีณรงค์ขยับจะเตะดอนกลางถอยห่างออกไปเดินเข้าหาอีกแล้วศรีณรงค์ถีบขวายันไว้ที่หน้าอกถูกดอนกลางพยายามต่อยซ้ายเข้าที่หน้าศรีณรงค์พยายามเตะขวาสกัดไว้ถีบขวายันไว้ ศรีณรงค์ต่อยเตะขวาโยนเข่าขวาขณะที่ดอนกลางพยายามเดินเข้าหา ศรีณรงค์ถีบขวายันไว้ ดอนกลางเตะซ้ายศรีณรงค์โยนเข่าขวาลำตัว ศรีณรงค์ถีบขวายันไว้อีกทีหนึ่ง ดอนกลางเต้นเข้ามาหาเลยทีเดียวศรีณรงค์ถีบขวา ดอนกลางเตะขวาสุกหมดยกที่3
หมดยกที่สาม ยกสองครับ
ยกที่4นะครับระหว่างศรีณรงค์เมืองสุรินทร์ฝ่ายแดงกับดอนกลางศิษย์บวรฝ่ายน้ำเงิน
ยกที่สี่ของมวยคู่ที่แปด
ยกที่4เริ่มแล้ว ดอนกลางขยับเข้าหาเลยทันที ถูกศรีณรงค์ถีบขวายันไว้ถีบขวายันไว้ตลอดเวลานะครับศรีณรงค์โยนเข่าขวาลำตัว ศรีณรงค์พยายามเอาหมัดยันไว้ที่หน้าดอนกลางเดินเข้าหา ศรีณรงค์พยายามถีบยันไว้นะครับไม่ให้ดอนกลางเข้าถึงตัว ศรีณรงค์แยบขวากวนไว้ถีบขวาไปอีก ดอนกลางเตะเปิดตำราไม่ทันเลยทีเดียว ถูกศรีณรงค์พยายามโยนเข่าขวาเข้าที่ลำตัว แต่ต่ำไปหน่อยนะครับกรรมการเตือนว่าอย่า ตีเข่าต่ำ ศรีณรงค์โยนเข่าขวาลำตัว ดอนกลางตีเข่าซ้ายเอาเข่าซ้ายยันไว้ ศรีณรงค์พยายามผลักดอนกลางกระเด็นออกไปดอนกลางเดินเข้าหาอีกแล้ว ศรีณรงค์ถีบขวายันไว้ เตะขวาลำตัวถูกดอนกลางเตะซ้าย ดอนกลางจี้เข้าหาศรีณรงค์เตะขวาถีบขวายันไว้ ดอนกลางพยายามแยบซ้ายแยบขวานะครับแล้วต่อยซ้ายตามคล่อมไป ดอนกลางเตะซ้ายจับขาเดินลงไว้โยนเข่าขวาลำตัวตีเข่าซ้ายลำตัว ตีเข่าซ้ายจับคอไว้แน่นตีเข่าขวา ดอนกลางเดินเข้าหา ดอนกลางพยายามเดินเข้าหาอยู่ตลอดนะครับ ศรีณรงค์เตะขวาเฉียดไป โยนเข่าขวาลำตัว ดอนกลางพยายามแยบขวานะครับตีเข่าซ้ายลำตัว ศรีณรงค์เอาหมัดยันหน้าไว้ไม่ให้ดอนกลางทำอะไรได้ถนัด กรรมการเตือนศรีณรงค์นะครับอย่าตีเข่าที่กระจับ ดอนกลางไม่หวั่นนะครับเดินเข้าหา ประกบเข่าในกันแล้ว ศรีณรงค์พยายามเอาเข่าขวายันไว้ถูกดอนกลางตีเข่าขวาแล้วศรีณรงค์ถีบขวายันไว้ ศรีณรงค์แยบขวาตีเข่าศอกขวา ถีบขวายันไว้ที่หน้าอก ศรีณรงค์ขยับจะเตะถูกดอนกลางเตะศรีณรงค์นัดกระบะเตะขวาทีนึงที่แข้งซ้าย ศรีณรงค์พยายาม เตะขวาสกัดไปอยู่ตลอดนะครับ ดอนกลางเดินเข้าหาแต่ทำอะไรยังไม่ถนัด ศรีณรงค์ถีบขวายันไปที่หน้าท้องดอนกลางโยนเข่า ดอนกลางถูกศรีณรงค์นะครับโยนเข่าเข้าที่ห้องเครื่องเลยทีเดียว ทำท่าจะไม่เอานะครับเดินเข้าหาอีกแล้วพยายามแย็บขวากวนไว้อีก ศรีณรงค์ถูกดอนกลางต่อยซ้ายเข้าที่กกหู ดอนกลางพยายามเดินเข้าหานะครับศรีณรงค์ฟันศอกขวาแย็บขวากวนไว้ ดอนกลางเดินเข้าหาเตะซ้ายลำตัว ดอนกลางพยายามเตะซ้ายต่อยซ้ายเข้าที่หน้า หมดยกที่สี่
หมดยกที่สี่ สำหรับคู่ต่อไปเตรียมพร้อมไปด้วยนะครับมานาเดชกิจออนกับอสู้เกียรติพลครับ สำหรับคู่นี้ผ่านไปแล้วสี่ยกต่อไปยกที่ห้ายกสุดท้ายระหว่างศรีณรงค์ฝ่ายแดง
ครับต่อไปเป็นยกที่5ยกสุดท้ายระหว่างศรีณรงค์เมืองสุรินทร์ฝ่ายแดงกับดอนกลางศิษย์บวรฝ่ายน้ำเงิน
ศรีณรงค์ครับ
กรรมการอารามพลเสนเรียกนักมวยทั้งคู่มาจับมือกันกลางเวทีแล้วฟันมือให้ชก ดอนกลางขยับเข้าหาแย็บขวาเตะซ้าย ถูกศรีณรงค์แย็บขวากวนไว้แล้วถีบขวายันไว้ตีเข่าขวา ดอนกลางพยายามเตะซ้ายเตะขวา ดอนกลางพยายามเตะซ้ายต่อยซ้ายเข้าที่หน้า ดอนกลางเตะซ้ายที่ขา ถูกศรีณรงค์พยายามแย็บขวาสกัดไปที่หน้าดอนกลางพยักหน้าเข้าหาแย็บขวาบ้าง ศรีณรงค์พยายามจะเตะซ้ายเตะขวาถูกดอนกลางพยายามต่อยซ้ายเข้าที่หน้าต่อยซ้ายเข้าที่ปากครึ่งจมูกครึ่ง แดงกล่ำเลยทีเดียว ศรีณรงค์ถีบขวายันไว้ ถูกดอนกลางพยายามต่อยซ้ายต่อยขวาเข้าที่หน้า ศรีณรงค์ฟันศอกขวา ถีบขวายันไว้ ดอนกลางพยายามต่อยซ้ายเข้าหน้าต่อยซ้ายที่กกหูขณะที่ศรีณรงค์พยายามเตะขวาสกัด ศรีณรงค์ฉากมาทางขวา โยนเข่าซ้ายเข้าที่ลำตัว เตะขวาก็ที่ต้นแขน ดอนกลางพยายามต่อยซ้ายนะครับเฉียดไป ศรีณรงค์ถีบขวายันไว้ ดอนกลางพยายามแยบขวากวนไว้ที่หน้าพยายามเตะซ้าย ดอนกลางยังเดินอยู่ตลอดนะครับแยบขวากวนไว้ที่หน้า ศรีณรงค์ขยับจะเตะไม่เตะถูกดอนกลางต่อยซ้ายศรีณรงค์เลยเตะขวาไปบ้าง แล้ววนออกไปทางขวา ดอนกลางจี้ติดๆพยายามแยบขวาต่อยซ้ายก็ที่หน้า ต่อยซ้ายก็ที่ปลายคาง ยังไม่ลงนะครับพยายามแยบขวากวนไว้ ดอนกลางเดินขวาต่อยซ้ายต่อยขวา ดอนกลางพยายามต่อยซ้ายก็ที่หน้าศรีณรงค์ถีบขวายันไว้ ถูกศรีณรงค์ฟันศอกขวานะครับดักไว้ ศรีณรงค์ไม่เป็นไรดอนกลางพยายามเดินเข้าหาแยบขวาขณะที่ศรีณรงค์พยายามถีบขวายันไว้ ดอนกลางพยายามต่อยซ้ายเข้าที่กกหู เลือดกำเดาไหลออกมาจากจมูกของดอนกลาง ปีกลองเชิดแล้วศรีณรงค์พยายามยับขวาเตะขวาที่ต้นแขน หยิบขวายันไว้ ศรีณรงค์เสียหลักบนดอนกลางจับขา ดอนกลางเดินเข้าหา ดอนกลางเย็บ ขวายันไว้ที่หน้า ดอนกลางพยายามต่อยซ้ายคล่อมหัวไป ปีกลองเชิดเสียงดังฟังชัดทีเดียวศรีณรงค์พยายามถีบสกัดไว้ขณะที่ดอนกลางพยายามต่อยซ้าย ดอนกลางพยายามแยบขวากวนไว้ ดอนกลางเตะซ้ายพับนอก ดอนกลางพยายามแยบขวาหมดยกที่5ยกสุดท้าย รอสักครู่นะครับกรรมการอารามพลเสนรวมคะแนนอยู่ที่มุมของตัวเอง แล้วไปรับคะแนนจากกรรมการโสพลบัวลอยข้ามมารับไปให้คะแนนจากกรรมการสมบัติทองล้วน แล้วตัดสินให้ฝ่ายแดงครับศรีณรงค์เมืองสุรินทร์เป็นฝ่ายชนะคะแนน
ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ นึกถึงมวยเก่า นึกถึงมวย OG